สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาดูรอกจีนนะครับ รอกจีนส่วนมากก็จะเป็นยี่ห้อ ที่วินฟิตนะครับ มันก็จะเป็นทีวินฟิตหมดเลย ตัวนี้ทีวินฟิตนะครับ แล้วก็จะมี ดับเบิลยู พี สามศูนย์ จะมีตัวนี้ พี เอ็กซ์ สามห้า ตัวนี้ก็ ทีวินฟิตเหมือนกันนะครับ รอกนะครับ การที่จะเลือก รอกถ้ามี ฝาถ้ามีรูใหญ่ แบบนี้นะครับ จะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเวลา สายออกนะครับ มันจะไปโดน มันจะไปตีกับรูพวกนี้ บางทีก็บาดสายบ้าง บางทีก็ไปขัดทำให้ ยิง ได้ไม่ smooth บ้างนะครับ การเลือกรอก ที่จะมายิงกับสติ๊กยิงปลานะครับ ต้องหา ต้องดูฝารอกครับที่ มีรูเล็กๆ หรือว่าไม่มีเลยนะครับ จะดีกว่า ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าไม่มีรูเลยนี่จะยิง ยิงได้นิ่มกว่าครับ อย่างรุ่นนี้ รูปล่อยสายใหญ่ครับ ผมจะเอาแผ่นฟอยล์ครับ แผ่นฟอยล์ติดหม้อ ปิดหมดเลย เพื่อเวลายิงสายจะไม่ไม่มาตีพวก ไม่ มาตีพวกรู มันจะไม่สะดุดครับ แต่รอกรอกจีนมันได้ข้อดีคือเบา น้ำหนักเบา เพราะว่ามันเป็นพลาสติกกับอลูมิเนียม อย่างตัว พี เอ็กซ์ สามสิบห้า เนี่ยรูเยอะมาก ตัวนี้ผมก็ใช้ ฟอยล์ปิดรูเหมือนกันนะครับ พอเอาฟอยล์ปิดรูปุ๊บ ยิงได้ดีขึ้นมากเลยครับ ยิงได้นิ่มเลย ตัวรอก พี เอ็กซ์ สามสิบห้า ก็เป็นระบบเก็บสายแบบสปินนิ่งเหมือนกันครับ จุสายได้เยอะมากครับ พี เอ็กซ์ สามสิบห้า ใช้ได้ครับ วัสดุเป็นพลาสติก ฝาเป็นอลูมิเนียม ส่วนตัวนี้เป็น เอส ซี เอส ซี สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างหนัก น้ำหนักเยอะ แต่รู้สึกความ ทนทานนี่ใช้ได้นะครับ หมุนก็นิ่มดีครับ ตัวนี้ก็รูเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยปิด ตัวนี้ปิดทั้ง ด้านในและด้านนอกเลยครับ จริงๆรูมีแค่นี้ก็พอแล้ว หรือไม่ไม่มีรูเลยก็ยิ่งดีครับ ตัวนี้ระบบเก็บสายก็จะเป็น สปินนิ่งเหมือนกันครับ ยกเข้าออก ลงเป็นรอยหมดแล้ว เอส เอ สามห้า ใช้ได้เลยตัวนี้ เอ ส ซี เอส ซี สามห้า ตัวนี้ก็ใช้ดีครับ ลื่นดี ส่วน ตัวนี้เป็น บี แอล สามสาม นะครับ มาใหม่ล่าสุด บี แอล สามสาม ข้อเสียของมันคือ รูใหญ่ จุสายได้เยอะมากนะครับดูครับ จุได้เยอะจริงๆ ตัว บี แอล สามสาม นี่เป็น ระบบเก็บสายแบบธรรมดานะครับ ออกแบบได้สวยครับ น้ำหนักเบา เบามาก แต่จะเสีย เสีย เสียอย่างเดียวคือรูใหญ่ แต่ถ้าเราปิดแบบนี้ก็ จะใช้งานได้ดีขึ้นครับ บี แอล สามสาม สวยครับ มาใหม่ล่าสุด ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น เอส เอ เอส เอ สามศูนย์ นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า เยี่ยมมาก ใช้ดีมากครับตัวนี้ ทรงก็จะมาคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอส ซี เอส ซี สามห้า ตัวนี้ เอส เอ สามศูนย์ ตัวเล็กกว่า เบากว่า ที่ ที่ สามศูนย์ เพราะว่า ระบบเก็บสายเป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ระบบสปินนิ่งครับ เก็บสายแบบธรรมดา ตัวนี้ใช้บ่อยมากครับ เพราะว่ามันใช้ดี น้ำหนักเบา ยิงดีด้วยครับ เพราะว่ามีรูเล็ก ไม่ค่อย ไม่ค่อยติดขัด ส่วน ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู พี สามศูนย์ ครับ ตัวนี้ก็สวยอีก อีกแบบนึงครับ เป็นรอกจีนที่ สวยเหมือนกันครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะหนัก หนักกว่า หนักกว่าตัวนี้ หนักกว่า เอส เอ สามศูนย์ ตัวนี้หนักกว่า ฝามันค่อนข้างหนักครับ ฝานี่จะหนามาก จุสายก็ได้เยอะเหมือนกันครับ ระบบเก็บสายแบบธรรมดาครับ ตัวเฟรมเป็นพลาสติกนะ พลาสติกหรือโครเมียม อ๋อเป็นโลหะครับ ตัวเฟรมเป็นโลหะ ก็ถึงว่ามันหนัก ตัวเขี้ยว เขี้ยวเกี่ยวสายก็ ไม่ใหญ่มาก ข้อเสียคือ มือจับ ฝืดนิดนึงครับ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นลูกปืนนี่ดีแล้ว แต่การใช้งานดีเยี่ยมครับ ยิงได้ ยิงไกลได้ดี เสียงเบรกก็สวยครับ ออกแบบมาสวยอยู่ครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ สองห้า นะครับ ปิดฝาแล้ว ปิดรูเรียบร้อยครับ รูใหญ่ ตัวนี้ก็เบาครับ น้ำหนักเบาใช้ได้ เสียงเบรกดังดีครับ ตัวนี้ถ้าซื้อมาก็จะแถมสาย พี อี สีเขียวมาให้เลย ส่วนมากผมจะใช้ตัวไหนนะครับ ก็ แรกๆก็จะใช้ตัวนี้บ่อยมากครับ สีเงิน ตัวนี้ก็คือ เอส ซี สามห้า ช่วงก่อนก็จะใช้บ่อยครับ แล้วก็ พี เอ็กซ์ สามห้า แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ครับ ตัวนี้ที่ชอบเพราะว่ามันเล็กกระทัดรัด แล้วก็เบา ตัวนี้น้ำหนักเยอะหน่อย แต่ก็ยิงดีนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองหาซื้อดูครับ